เอาละครับผ่านไปแล้ว3โชว์นะครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในโชว์ที่4นะครับ รักใคร ชอบใคร ต้องเผื่อหัวใจเอาไว้บ้าง ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนเพลงนี้ครับ ผู้ชายคนนี้กำลังจะหมดแรงแล้วไทย V1 ต้น V9 เจมส์ V10 ครับ
เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศตลอดมา ทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมแรงแรงเท่านั้นรู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็น จริง
โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม เพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดินเมื่อรู้ว่าเธอ จะมีข่าวดี
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย
เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
ทั้งที่รู้ว่าเธอให้เป็นแค่ เพื่อนเท่านั้น จะคิดที่เยอะที่ยานทำไมก็รู้ดี เส้นที่เธอคิดไว้ ให้เป็นได้แค่เท่านี้ก็ลืมทุกที ว่าเธอมีเจ้าของ เป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ยังตัดใจจากเธอไม่ได้สักที และผู้ชายคนนี้ กำลังหมดแรง
ผู้ชายคนนี้กำลังจะหมดแรงนะครับไทย V1 ต้น V9 และเจมส์ V10 ครับเชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องไทยน้องต้นน้องเจมส์นะครับ ก็ อ่ะ โอเค น้องเริ่มที่ใครก่อนดี เอาน้องไทยก่อนแล้วกันนะครับน้องไทยเนี่ย ดีที่ปรับเสียงได้นุ่มขึ้นนะครับพี่ชอบนะครับไอตัวเอื้อนเสียงอะไรที่ช้อนๆขึ้นมาลดน้อยลงดีมากแต่ว่าพี่ยังรู้สึกว่าคราวนี้ ใน3คนเนี่ยมันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าเรามีการร้องที่แตกต่างกันเรายังไม่ได้แบบทำความเชื่อมต่อกันระหว่าง3คนนะครับ ในส่วนของน้องไทยเนี่ย พี่รู้สึกว่ามัน กลับทางกันอยู่หลายช่วงในเรื่องของอารมณ์กับเนื้อเพลงเช่นหมดแรงแต่ว่ามันผลักดันจนแบบมันเกินออกไปคือจริงๆเราบอกได้ด้วยแบบตะโกนออกมาแต่ว่ามันต้องเป็นไม่ใช่ความรู้สึกนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นการดันเพื่อจะขับแรงออกมาให้เหมือนกับเป็นการโชว์พลังอันนี้พี่ว่ามันค่อนข้างกลับทางกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเรามันดีแต่ว่าบางครั้งมันจะไม่เข้ากับเพลงนะครับอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งส่วนน้องต้นเนี่ยตอนเปิดเนี่ย พี่ว่าเพี้ยนไปนิดนึงนะครับตอนสองช่วงแรกเปิดมาดีเลยพอหลังๆมันจะเริ่มแกว่งนิดนึงแล้วก็พี่ว่าต้อง อาจจะ มันเกี่ยวกับเรื่องความต่อเนื่องด้วยอ่ะพี่ยังรู้สึกไม่ค่อยถึงอารมณ์มากเท่าที่ควรนักนะครับส่วนน้องเจมส์เนี่ยก็โดนประกบแต่ว่าน้องเจมส์มีเนื้อเสียงที่ดีนะครับก็ขอให้แก้เรื่องเพี้ยนกับเรื่อง groove ให้มากขึ้นนะครับก็ถือว่ามีการพัฒนาคนหนึ่งทีเดียวนะครับครับโชคดีทั้งสามคนครับ
คุณทาทาครับ
สวัสดีครับไทยต้นแล้วก็เจมส์นะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับพี่เห็นด้วยกับพี่ไก่นะครับเรื่องของความเชื่อมต่อนะฮะเหมือนพี่ฟังผู้ชาย3คนหมดแรงคนละแบบอะ เหมือนไทยหมดแรงมากเหมือนต้นหมดแรงแบบกลางๆแล้วก็เหมือนน้องเจมหมดแรงแบบน้อยๆเหมือนเจมหมดแรงแบบเด็กๆเหมือน ต้นหมดแรงแบบกลางๆแล้วพี่ไทยหมดแรงแบบมากๆอ่ะ คือถ้าเรามาร้องกัน3คนเนี่ยเราก็ต้องหมดแรงแบบเท่าๆกันถูกไหมครับถ้าเรามาร้องคนเดียวเนี่ยเราหมดแรงแบบพี่ไทยได้ ถ้าเรามาร้องคนเดียวเราหมดแรงแบบพี่ต้นได้ถ้าเราหมดแรงแบบนี้แบบพี่เจมได้แต่ถ้าเรามาร้องเป็นกลุ่มเราต้องหมดแรงให้เท่ากัน เพราะเรามาร้องเป็นกลุ่มนะครับแต่ภาพโดยรวมออกมาโอเคโอเคโอเค โอเคครับแล้วก็เพราะดีนะครับแต่ก็ถือว่าทำงานเป็นกลุ่มกันได้ดีแล้วก็เจมก็ดีนะครับร้องเพราะขึ้นขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
น้องไทยครับพี่ว่าไปทีละคนเลยไทยวันนี้ร้องดีนะครับแต่ว่า ต้องระวังว่าเราจะบางครั้งมีอาการเก๊กเสียง เก๊กเสียงมันเก๊กพี่ฟังแล้วบางช่วงมันรู้สึกว่าเหมือนมันไม่จริงอ่ะ เท่าที่พี่เคยดูซ้อมๆนะครับบางทีเราจะติดแบบว่าปั้นประดิษฐ์ แล้วก็ การออกเสียงบางทีธรรมชาติได้มากกว่านี้ นะครับเหมือนเวลาเราพูดนั่นแหละครับนะลองไปฝึกดูส่วนต้นวันนี้พี่ได้ยินเพี้ยนบ้างแล้วนะครับต้องระวังเราอย่าประมาทอย่าประมาทเราร้องดีก็จริงร้องเก่งก็จริงแต่ต้องระวัง ส่วน เจมส์พี่ขอชมว่าจากบาดแผลคราวที่แล้วทำให้คราวนี้เจมส์พัฒนาขึ้นมาได้ยินการกระแทกเสียง ได้ยินอารมณ์นะครับผลของการฝึกซ้อมเป็นอย่างนี้แหละครับคือมันจะดีขึ้นนะครับขอให้ทำต่อไปขอบคุณครับ
V1 V9 และ V10 เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับตอนนี้เรากำลังจะตัดเข้าสู่สัญญาณของโมเดิร์นไนน์เชิญก่อนครับเชิญพักก่อนครับ